สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิพอดแคสต์ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องกฎหมายภาคบังคับคดีนะครับ จุดประสงค์เพื่อให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้ทราบหลักกฎหมายและแนวทาง ปฏิบัติงานภาคบังคับคดีนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการถอนการบังคับคดีมีเหตุอะไรบ้างนะครับ การถอนการบังคับคดีนะครับ กฎหมายบัญญัติไว้ในมาตรา ปวิแพ่งมาตรา สองเก้าสองนะครับ สำหรับการถอนการบังคับคดีเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่จะถอนการบังคับคดี เมื่อมี เหตุตามที่บัญญัติไว้ ในกรณีใดกรณีหนึ่ง ในมาตราสองเก้าสองนะครับวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเจ็ดนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเหตุที่ทำให้เจ้าพนักงานบังคับคดี ถอนการบังคับคดีนั้นเราจะมาพูดถึงหลักทั่วไปก่อนนะครับกรณีแรก ค่าธรรมเนียมในการถอนการบังคับคดี การถอนการบังคับคดีนะครับ ก็ทำให้ให้การบังคับคดีแก่ทรัพย์สินนั้นเสร็จสิ้นไป แต่ก็ก่อให้เกิดความรับผิด ในค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับตามตารางห้า ท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดีนะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งหกเก้าทับสอง วรรคสี่บัญญัติว่า ในกรณีการถอนการบังคับคดีนอกจากกรณีตามมาตราสองเก้าสองวงเล็บหนึ่ง และวงเล็บห้า ให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาผู้ขอยึดหรืออายัดทรัพย์สินเป็นผู้รับผิด ในค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดีนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง ค่าธรรมเนียมในการถอนการบังคับคดีนะครับกรณีแรก ส่วนกรณีที่สอง การบังคับคดีที่เจ้าพนักงานบังคับคดีได้ดำเนินการไปจนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จะถอนการบังคับคดีนั้นไม่ได้นะครับเพราะการถอนการบังคับคดีจะกระทำได้เมื่อการบังคับคดีนั้น ไม่ว่าโดยวิธีการยึดทรัพย์สินอายัดสิทธิเรียกร้องโดยวิธีอื่นๆก็แล้วแต่นะครับนั้นยังไม่เสร็จสิ้นนะครับคือยังต้องไม่คือคือยังไม่เสร็จสิ้นนะครับถึงถอนการบังคับคดีได้นะครับ กรณีที่สาม การถอนการบังคับคดีกับการสละสิทธิ์ในการบังคับคดีนะครับ มีความต่างกันนะครับเมื่อเจ้าหนี้ ตามคำพิพากษาตามคำพิพากษาแถลงต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าตน สละสิทธิ์ในการบังคับคดีผลก็คือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะบังคับคดีแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษานั้นอีกไม่ได้นะครับ ซึ่งบัญญัติไว้ในปวิแพ่งมาตราสองเก้าสองวงเล็บหกนะครับซึ่งผมจะได้พูดต่อไปนะครับส่วนการถอนการบังคับคดีเมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา แถลงต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีว่า ตนขอถอนการบังคับคดี นั้นมีผลเพียงทำให้การบังคับคดีแก่ทรัพย์สินนั้นเสร็จสิ้นไปเท่านั้นไม่ทำให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา เสียหรือหมดสิทธิ์ที่จะบังคับคดีกับลูกหนี้ตามคำพิพากษาในคดีนั้นแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งกฎหมายบัญญัติไว้ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสองเก้าสอง วงเล็บเจ็ดนะครับซึ่งผมก็จะได้พูดต่อไปนะครับ การถอนการบังคับคดีนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ไม่จำต้องไม่จำเป็นต้องแสดงเหตุผลที่ขอถอนการบังคับ การบังคับนะครับการบังคับคดีนะครับเพราะถือว่าเป็นเพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ที่สามารถจะกระทำได้โดยชอบนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเหตุที่ เจ้าพนักงานบังคับคดี ถอนการบังคับคดี มาตรา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสองเก้าสองบัญญัติเหตุที่ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีถอนการบังคับคดีไว้เจ็ดกรณีดังนี้นะครับ กรณีแรก กรณีที่หนึ่งนะครับ เมื่อศาล ได้มีคำสั่งให้ถอนการบังคับคดีเนื่องจากลูกหนี้ตามคำพิพากษายื่นอุทธรณ์ หรือฎีกา และได้วางเงินต่อศาล เป็นจำนวนเงินพอชำระหนี้ตามคำพิพากษาพร้อมทั้งค่าฤชาธรรมเนียม และค่าธรรมเนียมในชั้นบังคับคดี หรือได้หาประกันมาให้จนเป็นที่พอใจ ของศาลสำหรับจำนวนเงินเช่นว่านั้นในกรณีนี้เป็นการถอนโดยคำสั่งศาลนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาไม่ต้องรับผิดค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เพราะลูกหนี้ได้วางเงินครบถ้วนหมดแล้วรวมทั้งค่า ฤชาธรรมเนียมในชั้นบังคับคดีนะครับ สอง เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้ถอน การบังคับคดีเนื่องจาก คำพิพากษาในระหว่าง บังคับคดีได้ถูกกลับหรือยก หรือหมายบังคับคดีได้ถูกเพิกถอน แต่ถ้าคำพิพากษาในระหว่างบังคับคดีนั้นได้ถูกกลับแต่เพียงบางส่วน การบังคับคดีอาจดำเนินต่อไปจนกว่าเงินที่รวบรวมได้นั้นจะพอชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา กรณีนี้เป็นการถอนโดยคำสั่งของศาลเช่นกันนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต้องรับผิดค่า ธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับเฉพาะกรณีที่ คำพิพากษาในระหว่างบังคับคดีได้ถูกกลับ หรือ ถูกยก หรือหมายบังคับคดีถูกเพิกถอนนะครับ เฉพาะไอ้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 สามกรณีนี้นะครับ สาม เมื่อศาลได้แจ้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ให้ทราบว่าศาลมีคำสั่งให้คำสั่งอนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่ ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า เบญจวรรคสาม หรือมาตราสองศูนย์เจ็ด เป็นการถอนโดยคำสั่งศาลเช่นกันนะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต้องรับผิดค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ สี่ เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้ถอนการบังคับคดีตามปวิแพ่งมาตราสองเก้าสาม เป็นการถอนโดยคำสั่งของศาล กรณีนี้เป็นการถอนโดยคำสั่งของศาลเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต้องรับผิดค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ กรณีนี้คือการกรณีที่ศาลมีคำสั่งให้ถอนการบังคับคดี ในกรณีนี้ในกรณีที่เจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานต่อศาล ขอให้ศาลสั่งถอนขอให้ศาลสั่งถอนการบังคับคดีนั้นเสีย เพราะเหตุเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพิกเฉยไม่ดำเนินการบังคับคดีภายในระยะเวลากำหนด ที่เจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนดนะครับก็ตัวอย่างเช่นเนี่ยเมื่อเงินค่าใช้จ่ายในในในการขายทอดตลาดไม่พอหรือจะต้องดำเนินการขายทอดตลาดเงินที่วางไว้ไม่พอเจ้าพนักงานก็จะมีหนังสือแจ้งให้เจ้าหนี้ไปวาง เจ้าหนี้เพิกเฉยเจ้าพนักงานก็มีสิทธิ์ดำเนินการตามปวิแพ่งมาตราสองเก้าสามได้นะครับ ห้า เมื่อลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้วางเงินต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อเป็นการชำระหนี้ตามคำพิพากษา พร้อมทั้งค่าฤชาธรรมเนียมและค่าธรรมเนียมในชั้นบังคับคดี กรณีนี้เป็นการถอนโดยเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาไม่ต้องรับผิดค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับเพราะว่าลูกหนี้ได้ชำระ เต็มจำนวนหนี้ตามคำพิพากษาพร้อมค่าธรรมเนียมในชั้นบังคับคดีแล้วนะครับ หก เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้แจ้งเป็นหนังสือไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีว่า ตนสละสิทธิ์ในการบังคับคดีในกรณีเช่นว่านี้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา จะ บังคับคดีแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาสำหรับคดีนั้นอีกไม่ได้ อันนี้เป็นการถอนโดยเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ต้องรับผิดค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับแล้วก็จำไว้ว่ากรณี ที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา แถลง ว่าตนสละสิทธิ์ในการบังคับคดีนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา นั้นจะบังคับคดีแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษานั้นอีกไม่ได้นะครับ เจ็ด เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้แจ้งเป็นหนังสือไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าตนขอถอนการบังคับคดีเป็นการถอนโดยเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ต้องรับผิดค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ อันนี้ก็คือว่าเหตุ ที่ให้เจ้าพนักงาน บังคับคดี ถอนบังคับคดีทั้งเจ็ดกรณีตามที่บัญญัติไว้นะครับในป วิแพ่งมาตราสองเก้าสองนะครับ ในทางปฏิบัติของสำนักงานโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็มีเพียงสองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือลูกหนี้ ตามคำพิพากษา ได้วางเงินต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อเป็นการชำระหนี้ตามคำพิพากษา พร้อมทั้งค่าฤชาธรรมเนียม และค่าธรรมเนียมในชั้นบังคับคดีนะครับคือหมายความว่าเมื่อสำนักงานไปยึด ทรัพย์สินที่ดิน สิ่งปลูกสร้างหรือที่ดินเปล่า ของลูกหนี้แล้วนะครับ ลูกหนี้ก็นำเงินไปวางเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับกรณีนี้ก็เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะถอนการยึดทรัพย์ไปครับผม ส่วนกรณีที่สองนะครับ ก็ที่ที่ที่ จะเกิดขึ้นนะครับ คือหลังจากยึดทรัพย์แล้วนะครับยึดทรัพย์สินของลูกหนี้แล้วนะครับ ลูกหนี้ติดต่อเจรจาไกล่เกลี่ย กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับ เมื่อมีการ ชำระหนี้ กันภายนอกโดยส่วนใหญ่ก็เมื่อเจรจาก็มีการตกลงชำระหนี้กันภายนอกกับให้เจ้ากับเจ้าหนี้นะครับ เมื่อมีการชำระหนี้กันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สำนักงานก็ เมื่อเจ้าหนี้ชำระเมื่อชำระให้เจ้าหนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเจ้าหนี้ก็จะแจ้ง มาให้สำนักงานไปดำเนินการ ถอนการ บังคับคดีกับทรัพย์สินของลูกหนี้นั่นนะครับก็จบในเรื่อง การเหตุในการถอนการบังคับคดีว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรียนท่านเจ้าหนี้ทุกท่านนะครับการบังคับคดีตามคำพิพากษาการลูกหนี้แต่ละคดีนั้นนะครับ ก็มีความแตกต่างกันทุกแทบทุกคดีนะครับ หลักกฎหมายคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมพูดถึงเป็นการสรุปสาระสำคัญก็ เพื่อให้ท่านเจ้าหนี้ ตามคำพิพากษาได้เห็น แนวทางการปฏิบัติงานภาคบังคับคดีนะครับ สำหรับท่านเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาท่านใดมีความสนใจต้องการให้ สำนักงานสืบทรัพย์บังคับคดีติดต่อมาได้ที่สำนักกฎหมายสยามรัฐภูมินะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม แปด สาม แปด เจ็ด นะครับสำนักงานยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนสำนักงานยินดีให้คำ ปรึกษาแนะนำนะครับโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ การพูดคุยของสำนักงาน ทุกตอนนะครับได้เขียนอธิบายสรุปไว้ด้านล่างของ YouTube ทุกตอนนะครับ เพื่อให้ท่านเจ้าหนี้หรือท่านผู้ฟังทุกท่านนะได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมหรือติดตามรับฟังย้อนหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ